บันทึกก็ลุงจะแกะหน้าที่17 แกะกล่องโมเดลรถเหล็ก Time Micro Skyline GTR R34 Fast and Furious ก็กลับมารีวิวรถเหล็กคันยอดนิยมคันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าคราวนี้จะเป็นแบรนด์ Time Micro ถ้าจำกันได้ปีที่แล้วลุงได้รีวิวรถเหล็กตัวนี้นะครับ แต่ตอนนั้นน่าจะเป็นงานของแบรนด์หลักๆในตลาดอย่าง Hot Wheels Tomica แล้วก็ Jada เนาะตามที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ย Hot Wheels Tomica แล้วก็ Jada นะครับจริงๆแล้วตอนนั้นนะลุงก็พรีออเดอร์ตัวรถเหล็กของ Time Micro มา ตั้งแต่ว่าจะรีวิวต่อจาก 3 แบรนด์นั้นแหละ กว่าของจะมาส่งก็ไม่ทันแล้วนะครับ กว่าจะได้กลับมารีวิวกันอีกทีนึงก็ผ่านมาแล้วปีหนึ่งนะ และนี่ก็คือตัวรถเหล็ก Time Micro นะครับที่ลุงพรีออเดอร์มาลุงพรีออเดอร์มา 2 คันเลยนะ เป็นคันสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เป็นคันยอดนิยมตัวสีเงินคาดสีน้ำเงินคันนี้นะสำหรับตัวแบรนด์ Time Micro เนี่ยลุงจัดให้เป็นกลุ่มตัว Display Model นะครับ คือเป็นรถที่มาพร้อมกับฐานนะไม่ได้ทำออกมาให้เข็นได้อย่างแบรนด์ Tomica Hot Wheels หรือ Jada นะสำหรับ 3 แบรนด์นั้นนะลุงจัดให้เป็นเหมือน Play Toy เพราะเราสามารถหยิบออกมาเข็นมาถ่ายได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัว Time Micro โดยเริ่มจากดูที่ตัวกล่องโมเดลก่อนนะครับ เดี๋ยวเราแกะซีลก่อนนะ อันนี้ตัวกล่องนะตอนออเดอร์มาเขาก็จะมีซีลพลาสติกง่ายๆแบบนี้นะแปะสกอตเทปมา เดี๋ยวเรามาแกะ ซีลดูก่อน เราแกะซีลออกมาแล้ว อันนี้จริงๆแล้วลุงไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับแบรนด์นี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการซื้อตัวโมเดลรถแบรนด์นี้ครั้งแรกเลยนะสำหรับแบรนด์ Time Micro นะครับ เป็นการ ได้จับโมเดลรถเหล็กแบรนด์นี้ครั้งแรกด้วยครับ จริงๆแล้วลุงพยายามหาข้อมูลตามเว็บไซต์นะครับ หรือตาม Facebook อะแต่ก็ ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์ของประเทศอะไรนะ แต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์ของจีนนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวกล่องก่อน กล่องก็จริงๆแล้วสำหรับตัว รถในกลุ่ม Display Model ก็ค่อนข้างจะกล่องเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ก็คือเป็นกล่องกระดาษเนาะ แล้วก็เจาะ window ด้านบนเจาะ window ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าเนาะ ด้านหลังก็ทำเป็นเหมือน background นะครับ แล้วก็มีเขียนว่า GTR R34 นะครับ ในกล่องก็มีรายละเอียดของตัวซีลพลาสติกที่ล็อกตัวรถเอาไว้นะครับ หน้ากล่องก็มีเขียนตัว เป็นโลโก้นะครับ ตัว T ตัว M แล้วก็ Time Micro เนาะ กล่องสีดำกล่องจะเป็นสีดำด้านนะครับ สัมผัสค่อนข้างดีนะครับ มีเขียนสเกล1:64นะครับ แล้วก็สำหรับเด็กอายุ 14 ปีขึ้นไป ข้างบนก็มีเขียน Time Micro นะครับ ซ้ายขวาก็มีโลโก้แค่นี้ มาดูที่ด้านหลังก็ไม่มีอะไร มีแค่โลโก้แค่นี้นะครับ ส่วนด้านใต้เนี่ยปกติมันน่าจะมีเขียนว่า made in อะไร อันนี้แปลกมากเลยไม่มีเขียนนะครับ แต่ดูจากภาษาจีนที่พลืดไปหมด ลุงก็คิดว่าน่าจะเป็น made in China นะ ความคิดลุงนะความคิดลุงนะครับอันนี้ลุงแกะห่อมาทั้ง2คันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวทั้ง2คันนี้แหละ แต่หลักๆจะรีวิวคันนี้เนาะ ตัวคันสีเงินนะครับ ส่วนคันสีน้ำเงินก็เดี๋ยวเอามาเป็นภาพประกอบอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวโมเดล Time Micro เนี่ยลุงได้มา 2 คันนี้นะครับ ในราคา 950 บาทนะ pre-order ไปเมื่อสักน่าจะปลายปีที่แล้วเลยปลายปี 2022 นะ โดยที่ตอนนั้น pre-order ก็จะมี pre-order อย่างที่เห็นในภาพแหละ2สีนะครับ แต่ว่าตัวโมเดลรถจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็คือจะมีรุ่นเนี่ย อันนี้ลุงสั่งรุ่นที่แบบเฉพาะโมเดลรถนะครับ แต่ว่าจะมีรถที่มาคู่กับโมเดล figure ครับ โมเดล figure ก็น่าจะเป็นโมเดล figure พระเอกของหนัง Fast and Furious นะ น่าจะเป็นพี่ไบรอันนะครับ ยืนคู่กับตัวรถอันนั้น แต่ว่าอันนั้นโมเดลรุ่นนั้นก็จะแพงกว่านะครับ ราคารู้สึกว่าจะอยู่ที่ 1,100 บาทนะ ราคาตอน pre-order เมื่อสักปลายปีที่แล้ว แต่ว่าลุงไม่ได้ชอบ figure อะไรอยากได้แค่ตัวรถครับ ลุงก็เลย pre-order มาสบายแค่ตัวรถ 2 กล่องนี้กล่องละ 950 บาท ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแล้วเดี๋ยวมาดูกันที่โมเดลของตัวรถเลยนะครับ จากรูปที่ทางร้านเขาเอามาโฆษณาเนี่ยจุดที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงรถที่สามารถเปิดออกได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยว่ารายละเอียดจะทำได้ดีขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ถ้าดูจากตัวกล่องลุงรู้สึกว่ากล่องคุณภาพค่อนข้างดีนะ กล่องกระดาษค่อนข้างหนานะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับเป็นกล่องแบบจั่วปังอะไรอย่างนั้นนะ กล่องออกมา อันนี้คือโมเดลตัวรถนะครับ อันนี้ background อันนี้เป็นฉากหลังแยกเป็นชิ้นต่างหากนะครับ และนี่คือตัวกล่องของตัวรถนะ เป็นฝาครอบ อะคริลิกใสเนาะ แล้วข้างในก็จะมีตัวพลาสติกที่ล็อกไว้อย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวเราพลาสติกนี้ออกไปก่อน เอากล่องนี้ออกไปก่อน อันนี้คือตัวรถ เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนนะครับ อันนี้คือโมเดลของตัวรถนะ ตั้งอยู่บนฐาน ฐานเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นหนังเทียมเนาะ เห็นไหม ตัวสีขาวเนี่ย อันนี้ก็แปลกดีนะ ลุงเพิ่งเคยเจอครั้งแรก สำหรับตัวฐานที่เป็นลักษณะเหมือนผิวเป็นหนังเทียมเนี่ยสีขาว มันเป็นหนังเทียมเลยนะ ลุงคิดว่าอาจจะเป็นหนังเทียมบางๆนะครับ ส่วน plate ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเขียน Nissan GTR Time Micro นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ลุงลืมบอกไปครับ ตัวโมเดลเนี่ยคือเขาผลิตเป็น Limited Edition เนาะ ก็ผลิตทั้งหมด 699 คันนะครับ สำหรับคันนี้ของลุงได้มาคันเบอร์ 688 นะครับ โอ้เกือบจะคันสุดท้าย เดี๋ยวดูคันสีน้ำเงิน คันสีน้ำเงิน โอ้คันสีน้ำเงินลุงได้มาในเบอร์ 147 นะครับ เห็นไหม เห็น เดี๋ยวมาแกะรายละเอียดอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันที่คันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ตัวฐาน เฮ้ย ตัวฐานอันนี้สามารถขันออกได้นะครับ เดี๋ยวจะมาขันออกนะครับ เดี๋ยวดูว่าตัวรถสามารถไถได้ไหมนะครับ ตัวล้อสามารถหมุนได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ รถตอนอยู่บนฐานก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะรีวิวรถที่อยู่บนฐานก่อนนะ เดี๋ยวเราจะแกะในตอนท้ายทีเดียว ตัวรถเนี่ยโมเดลเนี่ยเป็นโลหะนะครับ เดี๋ยวลุงจะลองใช้ แหนบไหมเมื่อกี้กูจะใช้คัตเตอร์เคาะไปงั้น เนี่ยได้ยินเสียงเนาะ ฟังจากเสียงเป็นโลหะนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นแล้วแหละฝากระโปรงกึกๆสามารถเปิดออกได้แน่ๆนะครับ โหวันนี้เราเห็น interior เข้าไปข้างในเห็นแล้วก็มีรายละเอียดประมาณนึงนะเห็น ตัวสีของตัวเบาะที่ทำแยกสีมาเป็นสีแดงสีดำนะครับ ตัวรถก็เป็นโลหะเป็นรถสีบรอนซ์นะครับ มีเกล็ดความเป็นมุกอยู่ประมาณหนึ่งเห็นรายละเอียดค่อนข้างชัดแต่เก็บว่าเกล็ดมุกค่อนข้างละเอียดนะ ก็เหมาะสมกับสเกลของตัวรถ1:64นะครับฝากระโปรงรถก็จะมีลักษณะเหมือนตัวกริลระบายอากาศด้านบนนะครับ ซึ่งจริงแล้วในหนังอะถ้าจำไม่ผิดมันไม่มีนะในหนังอาจจะไม่มี แต่ว่าก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับโมเดลรถ Hot Wheels นะรถ Hot Wheels ก็จะทำตัวเกล็ดระบายอากาศด้านบนแบบนี้ แล้วก็ที่ฝากระโปรงด้านหน้าอันนี้ก็จะมีเหมือนสกรีนตัวโลโก้ของแบรนด์ต่างๆ พวก JBL NHKS อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็สกรีนมา เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอดูก่อน 1 2 3 4 5 7 7 แบรนด์ถือว่าครบเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวแบรนด์ที่อยู่บนฝากระโปรงเนี่ยมีทั้งหมด 7 แบรนด์นะครับ ไม่ใช่ <laughs> จุงจำผิด ตอนนี้เท่าที่เห็นนะก็จะมีทั้งหมดตัวโลโก้ก็จะมีโลโก้ทั้งหมดมีโลโก้ HKS เนาะแล้วก็มี Go Line อันนี้อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก JBL ตึดอะไรไม่รู้แล้วก็ Sparco เป็นอันสุดท้าย 1 2 3 4 8 แบรนด์นะครับที่อยู่บนฝากระโปรงนี้ แต่ถ้าดูรูปรถของจริงอ่ะที่ลุงมีข้อมูลอยู่อ่ะมันจะมีทั้งหมด อะไรหายไป 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 9 แบรนด์นะครับ แบรนด์ที่หายไปจริงๆแล้วอ่ะตัวมันจะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่อยู่แทรกอยู่ระหว่าง HKS กับ Go Line นี่แหละ แล้วก็มาดูที่รายละเอียดหน้ารถรายละเอียดหน้ารถค่อนข้างดีทีเดียวตัวไฟหน้าเนี่ยเราเห็นการแบ่ง compartment ของตัวไฟหน้านะเป็น 2 ช่อง เห็นรายละเอียดตัวในโคมไฟหน้าเล็กน้อยนะครับ แต่อย่างน้อยก็เห็นว่ามันแบ่งช่องอยู่นะครับมีแบบ ช่องซ้ายช่องด้านในช่องด้านนอกแล้วก็มีช่องไฟเลี้ยวนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกับรถของจริงเลยนะรถของจริงก็จะมีการแบ่งช่องเป็น 3 ช่องแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดของตัวกระจังหน้ารถนะครับเห็นโลโก้ GTR ค่อนข้างชัดนะรายละเอียดที่อยู่ตรงกระจังหน้าส่วนด้านบนนะครับรายละเอียดของช่องระบายลมด้านบน ช่องระบายลมด้านล่าง ช่องระบายลมด้านล่างนี่รายละเอียดคมมากเลยนะ ตัวลักษณะที่เป็นช่องเหมือนอินเตอร์คูลเลอร์ตรงช่วงนี้นะครับ แล้วก็ช่องระบายลมซ้ายขวาถือว่าทำรายละเอียด หน้ารถนี่ ครับลุงถือว่ารายละเอียดค่อนข้างดีนะดีในแง่ว่ารายละเอียดมันค่อนข้างจะคมชัดแล้วก็ละเอียดมากเลยไฟท้ายไอตัวไฟเลี้ยว ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำเป็นสีส้มแต่ว่าก็ ทำมาเหมือนแบบ เหมือนไม่มีมันมีรายละเอียดของตัวโคมไฟเลี้ยวด้วยเห็นไหม ถือว่ารายละเอียดค่อนข้างดีนะครับส่วนตัวสเกิร์ตด้านล่างก็จะเห็นตัวสเกิร์ตเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดฝากระโปรงดูแล้วกันนะครับไหนๆอยู่ตรงส่วนหน้ารถแล้ว ฝากระโปรงดูทรงแล้วเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ทำไมดูเหมือนมันจะไม่ใช่บานพับหรอ มันถึงเปิดแล้วมันจะหลุดออกไปเลยหรือเปล่าวะ ฝากระโปรงเปิดง่ายมากเลยนะครับถ้าเทียบกับรถทุกรุ่น โอ้ โหรายละเอียดเครื่องยนต์นี่ เมื่อบันทึกลุงที่เล่าสักหน้าที่แล้วป่ะที่เราเปิดของ Mini TT ไปตอนนั้นนะ แต่นั้นมันเป็นรถในกลุ่ม Playtoy นะสำหรับลุงนะเป็นของเล่นซึ่งตอนนั้นก็ทำเครื่องยนต์ค่อนข้างดีนะครับ แต่นี้นี่แบบ ของ TIME MICRO รายละเอียดสวยจริงๆครับ รายละเอียดค่อนข้างดีนะมีรายละเอียดของตัวคานที่คานเนี่ยไม่รู้อะไรนะ แล้วก็รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับมีรายละเอียดท่อเนี่ยการทำสีท่อของเครื่องยนต์ มีตัวเนี่ย มันจะเป็นถังใส่น้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ยปกติ น้ำที่ปัดน้ำฝนป่ะ <laughs> อยู่ประมาณแถวช่วงนี้ นะครับมีท่ออะไรสักอย่าง นี่จะเป็นอาจจะเป็นท่อเทอร์โบป่ะ จะไม่ผิด แล้วก็มีตัว เนี่ยเห็นป่ะอันนี้ฝานี่เป็นฝาหม้อน้ำนะครับถือว่ารายละเอียดค่อนข้างดีนะมันอาจจะแบบรายละเอียดมันจะไม่ได้ คมชัดอะแต่ว่าถ้าดูจากตั้งแต่หน้ารถแล้วอะลุงรู้สึกว่าตัวแบรนด์ TIME MICRO เขาทำรายละเอียด ของตัวรถ ค่อนข้างละเอียดนะ ทั้งเมื่อกี้ทั้งเรื่องของไฟหน้าใช่ไหมไฟเลี้ยวกระจังหน้าช่องระบายลมด้านบนช่องระบายลมด้านล่างแล้วก็รายละเอียดในเครื่องยนต์ถือว่ารายละเอียดค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับฝากระโปรงนี้มันดูกึกกักกึกกักนิดนึงนะครับแต่ว่าข้อดีของการกึกกักกึกกักก็คือมันเปิดง่ายนะไม่ต้องมานั่งเสียวว่าแบบเปิดแล้วมันจะแบบสีหลุดสีร่อนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านข้างของตัวรถนะครับถัดตรงส่วนของหน้ารถมาเนี่ยก็จะมีลักษณะของตัวกันชนหน้าด้านข้างนะครับก็จะมีสกรีนตัว เหมือนโลโก้ NX นะครับเหมือนตามรถของจริงนะตามเนื้อเรื่องก็จะมีโลโก้ NX อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้เล็กๆอยู่ข้างล่างนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่านไม่ออกนะแล้วก็ถือเป็นแบรนด์ที่2นะที่ทำโลโก้ด้านข้างเนี่ยครบตามหนังในเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะมีจาด้านะครับอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำโลโก้ตรงนี้ครบเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวล้อโอ้โหแต่ละเอียดล้อนี่แบบสุดยอดเลยนะครับเนี่ยก็เหมาะสมกับราคานะโอ้ล้อหมุนได้ด้วยนะครับ เท่าที่เมื่อกี้หมุนได้ป่าวะหมุนได้แหละ เฮ้ยโหล้อหมุนได้เนี่ย แล้วเห็นจานตัวล้อด้านในส่วนที่เป็นเหมือนเป็นเพลาปะแล้วก็มีตัวดิสเบรกสีแดงนะเห็นตัวดิสเบรกสีแดงแล้วก็ตัวล้อเนี่ยหมุนได้แต่ล้อลุงคิดว่าน่าจะเป็นล้อยางนะครับ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ เนี่ยเห็นไหมล้อหมุนได้ครับชัดเจนนะเดี๋ยวเราลองขันน็อตออกมาแล้วเดี๋ยวลองมาไถดูว่าล้อสามารถหมุนได้ไหมล้อหมุนได้แหละแต่ดูว่ามันจะไถแล้วมันจะเป็น feeling จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างประตูด้านข้างเนี่ยก็เปิดไม่ได้นะครับเห็นอยู่แหละมันซีลอยู่ นะครับแล้วก็มีตัวประตูด้านข้างก็จะมีในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ล้อหลังหมุนได้ไหม หมุนได้ล้อเดียว ล้อหลังก็มีลักษณะเหมือนตัวดิสเบรกเหมือนกันเนาะแต่ล้อหลังมันดูแข็งๆว่ะ แต่ก็คิดว่าน่าจะหมุนได้นะมัน โอ้เดี๋ยวขันน็อตออกมาดูทีเดียวก็รู้เรื่องนะครับ แล้วก็มาในส่วนของด้านหลังรถนะครับไฟหลังก็เป็นลักษณะเป็นพลาสติกแยกส่วนเหมือนกันเนาะสีแดงนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ลุงเจออะไรแปลกๆ นี่คือรถลุงมีตำหนิใช่ไหมไอ้ดำๆเนี่ย แต่ไม่ใช่สีถลอกนะ ดูแล้วเหมือนแบบเหมือนเป็นสีเลอะมากกว่านะครับสีดำๆแต่ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส ก็มีไฟในตำแหน่งของไฟท้ายนะครับ สีแดงเนาะ เป็นพลาสติกแยกส่วนสีดวงนะครับ ตัวกระโปรงหลังก็จะมีไฟเบรกด้านบนป่ะมีโลโก้นิสสัน สเกลค่อนข้างดีนะหมายถึงปกติถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะเวลาเหมือนตัวติดตัวสกรีนหรือว่าติด decal ของ ตัวโลโก้พวกนี้มันก็ต้องติดใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมเพราะงั้นมัน อาจจะผลิตยากอะไรเงี้ยแต่ว่านี่เขาก็ทำสเกลค่อนข้างเหมือนนะครับปกติบางแบรนด์โลโก้นิสสันก็จะใหญ่แปลกๆ อันนี้ก็จะเป็นมีโลโก้ GTR นะครับโลโก้ Skyline แล้วก็จะมีทะเบียนหลัง โอ้อันนี้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนไฟเบรกตรงป้ายทะเบียนเนี่ย ซูมไปใกล้ได้ไหมจะชัดไหม ตำแหน่งตรงไฟเบรกป้ายทะเบียนก็ทำเป็นพลาสติกแยกส่วนมาอีกชิ้นหนึ่งนะพลาสติกสีแดงใสๆเนาะปกติ เท่าที่ลุงเห็น detail ดีแค่ไหนตรงนี้มันก็จะไม่ใช่พลาสติกอะจะเป็นสีแดง จะเป็นทำสี เท่าที่เคยรีวิวมานะครับของทุกแบรนด์อะจะเป็น Hot Wheels Tomica Jada ตรงนี้ก็จะเป็นทำเป็นสีอาจจะเทียบมันก็อาจจะเทียบไม่ได้นะเขาเป็นกลุ่มของเล่นนะแต่ว่านี่เป็นโมเดล display model แล้วก็จะมีท่อไอเสียอยู่ด้านล่างตรงใต้กันชนก็จะมีท่อไอเสียอยู่ด้านล่างด้านฝั่งซ้ายนะครับโอ้มองผ่านท่อไอเสียเข้าไปเราเห็นรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ใต้ท้องรถด้วยเดี๋ยวลองขันน็อตออกมาดูดีกว่า นะครับ โอเคอันนี้รายละเอียดของตัวรถก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยวดู interior ข้างในแต่ว่า interior ข้างในลุงว่ามันดูค่อนข้างยากอ่ะด้วยความที่ตัวกระจกรถอ่ะ เหมือนเขารมดำมาหน่อยๆมันก็เลยแล้วตัว ภายในรถเขาก็ทำเป็นสีดำด้วยแต่ว่าลุงคิดว่าก็น่าจะมีรายละเอียดพอสมควรนะอาจจะเดี๋ยวเราดูที่รายละเอียดของตัว คอนโซลหน้ารถนะครับก็จะเห็นรายละเอียดการทำคอนโซลนะมีพวงมาลัยน่าจะมีรายละเอียดคอนโซลประมาณหนึ่งที่เขาปั๊มมาตรงส่วนที่เป็นพลาสติกสีดำแล้วก็เห็นรายละเอียดเบาะเนี่ยเห็นเบาะไหมเบาะเป็น bucket seat สีดำ ตรงกลางของส่วนที่มัน support หลังเนี่ยทำเป็นสีแดงเดี๋ยวเราจะมาลองขันน็อตดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเรารถออกมาไถดูว่าไถได้ไหม ลุงเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ขันตัวรถออกมาจากฐานแล้วนะครับ อ๋อฐานเขามีพลาสติกรองอีกหนึ่งชั้นเนาะเก็บไปก่อนเดี๋ยวหาย เดี๋ยวเราจะลองบนไถบนรถบนฐานนี้เลยนะครับ โอ้ ล้อหมุนได้ด้วยนะครับหมุนได้ค่อนข้างดีเลยนะจริงๆแล้วอะ น้ำหนักรถ มีน้ำหนักค่อนข้างดีประมาณหนึ่ง ดูดีมีราคาไม่ใช่รถแบบเบาๆนะครับ อันนี้คือตัวรถนะ จริงแล้วขันออกมาจากฐานแล้วก็สามารถเข็นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ท้องรถก่อนเนาะเท่าที่เห็นดูรายละเอียดก็ค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะตรงแนวท่อไอเสีย แต่ลุง ไม่อยากพูดคำนี้เลยว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นแฟนของแบรนด์ TIME MICRO ไปแล้วนะครับลุงชอบรายละเอียดรถที่มีรายละเอียดเยอะๆนะครับรายละเอียดเยอะๆรายละเอียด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 อ่ะ ดูแนวท่อไอเสียนี่ดิ มันไม่ใช่แบบบางแบรนด์ก็ทำท่อไอเสียแหละแต่ว่าก็ทำเป็นเส้นๆเส้นๆไปใช่ไหมแต่นี่เราเห็นรายละเอียดของข้อต่อของตัวท่อไอเสีย แบบปุบปับปุบปับจับยุบยับไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยใต้ท้องรถเนี่ย ก็แทบจะไม่เห็นแกนล้อเลยนะครับเห็นไหม ดูดิเหมือนแกนล้อเขาก็ซ่อนเข้าไปทำลักษณะคล้ายๆกับรถของจริงมากที่สุดนะครับ เฮ้ยโอ้โหใต้ท้องรถเขาเป็นแบบน็อตด้วย มีน็อตเชื่อมทั้งหมด3ตัวนะครับก็ถ้าอยากจะโมนะครับก็สามารถถอดเอาไปโมได้นะเดี๋ยวเรามาทดสอบการเข็นสักหน่อยดีกว่าเฮ้ยแต่ว่า นี่ออกมาได้แล้วอ่ะเห็นรายละเอียดข้างในไหม ไม่ค่อยเห็นนะลุงว่ามันดูยากอ่ะรายละเอียดภายในรถ แต่เห็นแล้วเลยว่ามันมีตัวคอนโซลอ่ะมันมีรายละเอียดของตัวคอนโซลอยู่เป็นพลาสติกสีเดียวเลยนะไม่ได้ทำสีอะไรเพิ่มเติมภายในลุงว่าในส่วนที่ทำสีก็จะเป็นในส่วนของเบาะทั้งเบาะแถวหน้าแล้วก็เบาะแถวหลังนะครับ มาแล้วครับแท่นทดสอบการไถของตัวรถ รถค่อนข้างแข็งนะ โอ้ยแต่ว่าไถค่อนข้างลื่นนะ ลุงคิดว่าตัวยางอ่ะเขาหน้าค่อนข้างแคบนะครับเนี่ย มันก็เลยตัวยางมันก็เลยค่อนข้างแข็งเนาะ ดูตัวยางดิแล้วตัวยางเขาก็ทำรายละเอียดของตัว texture ด้วยเนี่ยเห็นรายละเอียด texture ยางไหม ด้วยความที่ยางเขาก็เป็นยางเหมือน เรียกว่า run flat เหรอ run flat ยางหน้าบางมากเลยครับด้วยยางหน้าบางมากแล้วก็ทำตัว texture ยางอีกนะครับ ตัวยางมันก็เลยจะแข็งคราวนี้ตัวยางมันจริงว่าลุงว่ายางมันแข็งแทบจะเหมือนพลาสติกเลย มันก็เลยทำให้เวลาจะเอามาไถบนหินที่ลุงเตรียมไว้เนี่ย แรงฝืดมันก็ไม่ได้มีแต่ว่า ดูจากลักษณะเนี้ยก็ รถสามารถเข็นได้นะครับ ล้อถือว่าหมุนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ มันจะมีแบบช่วงที่แบบล้อฟรีบ้างนะครับแต่ถ้าเอามาไถอยู่บนในตัว แท่นของเขาอะอันเนี้ยตัวแท่นของเขาที่เป็นเหมือนหนังนะตัวหนังมันมีความซอฟต์มากกว่านะมันก็จะเพิ่มแรงฝืดได้เยอะกว่าเนาะ ก็จะเข็นได้แบบแทบไม่มีปัญหาเลยอะ เดี๋ยวเรามาดูคันสีน้ำเงินนะแต่คันสีน้ำเงินเดี๋ยวเราจะดูกันเร็วๆแล้วกันเนาะเพราะว่าลุงคิดว่ารายละเอียดมันเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตัวคันสีน้ำเงินนะครับแต่ลุงว่าเรารายละเอียดก็น่าจะต่างกันแค่สีแต่สีน้ำเงินสวยดีนะ สีน้ำเงินมันดูแบบเป็นสีน้ำเงินมุกแล้วก็ตัวเกล็ดมุกอ่ะเขาทำสเกลของ เกล็ดมุกค่อนข้างดีไงเพราะอย่างรถ ที่เรารีวิวไปรถแบบที่เป็น play toy ปกติเรื่องตัวสีเนี่ยบางแบรนด์อ่ะ เกล็ดมันก็จะใหญ่ไงพอเกล็ดใหญ่แล้วรถคันเล็กอ่ะลุงว่าบางทีสเกลมันก็จะดูแปลกๆไงดูเหมือน <laughs> ไม่ใช่สีของรถอะไรเงี้ย แต่นี้โหถือว่าทำรายละเอียดก็ค่อนข้างดีแต่ว่ารายละเอียดหน้าตาลุงว่าเหมือนกับคันเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องดีกว่าว่าเปิดออกมาจะเหมือนกันไหมรายละเอียดเครื่องยนต์ลุงว่าเหมือนกันนะสองคัน อ่ะเดี๋ยวเอาอีกคันมาเทียบกันได้ ถ้าดูรายละเอียดเครื่องยนต์อย่างนี้ดูจาก ที่เห็นอยู่ที่หน้ากล้องนี้ลุงว่ารายละเอียดเหมือนกันนะครับลุงว่าสองคันนี้รายละเอียดเหมือนกันแล้วก็ต่างกันแค่สีนะครับ เดี๋ยวให้ดูคันสีน้ำเงินแบบรอบๆอีกทีหนึ่ง ล้อเลอะอะไรเงี้ยดูทรงเหมือนกันนะครับต่างกันแค่สีเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบันทึกก็ลุงจะแกะหน้าที่17กับการ แกะกล่องโมเดลรถเหล็ก Time Micro GTR R34 จากหนังเรื่อง Fast and Furious นะครับชอบไม่ชอบมีความเห็นอย่างไรก็สามารถมาแบ่งปันกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับบันทึกหน้านี้ถ้ามีคำพูดหรือข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปลุงก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับหน้าที่ตัวนี้นะจนกว่าจะพบกันใหม่กับ Mystic Grocery บันทึกรถเหล็กกับลุงร้านชำ สวัสดีครับ